ยเฉพาะอย่างยิ่งกับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระวิเทศธรรมรังสีหรือหลวงตาชี ซึ่งท่านเป็นเพื่อน สหธรรมิกของอุปัชฌาย์ของคุณแม่ชี ซึ่งได้บวชกับหลวงพ่อ ท่านพระครูที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร แล้วก็ได้ ออกมาสร้าง เสถียรธรรมสถาน แปลว่าสถานที่ สำหรับฝึกฝนบุคคลผู้มีความมั่นคงในธรรม มีความเจริญรุ่งเรือง ก้าวขึ้นมาสู่ระดับตอนนี้ก็ เป็นสถาบันการศึกษา เรียกว่าเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตก็ว่าได้ที่เสถียรธรรมสถาน โดย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ร่วมมือกันเปิดเป็นศูนย์การศึกษาเรียกว่าสาวิกาสิกขาลัย ซึ่ง รายละเอียดนั้นคุณแม่จะได้เล่าให้พวกเราได้ฟัง มีประวัติมากมายนะอาตมาคงจะ แนะนำอะไรไม่ได้มากเพราะว่า แม่ชีสันสนีนั้นเป็นบุคคลผู้ที่ทำงานโดดเด่นมาก ในประเทศไทยโดยเฉพาะบทบาทของ สตรีในรูปของ นักบวชหญิงในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งอยู่ใน แนวหน้าของ การทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา และตอนนี้ก็ ก้าวสู่เวทีโลกนะมาหลายปีแล้วอาตมาก็ติดตามผลงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ ย่างก้าวด้วยปัญญา ก้าวย่างแห่งปัญญาของแม่ชีสันสนีเสถียรสุต นั้นก็ได้รับการตอบรับและก็เป็นประวัติการทำงานประวัติชีวิต ของคุณแม่ชีสันสนีเสถียรสุตซึ่ง